ค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลนะคะ ในการที่ได้กล่าวเกริ่น เป็นระยะระยะนะคะ การขับเคลื่อนเลื่อนรุดนะ เราปรมาจารย์ระดับโลกนะ ท่าน ดาไลลามะ ก็ลงภาคสนาม สากลจักรวาลไปแล้วนะคะ อาจารย์ อาจารย์ดอกเตอร์วิรัตนะคะ ส่งมาให้ดู คลื่นสมองเนี่ยมัน มีความแบบ จะเอาคำไหนมาเปิดเปรียบเปยเนี่ยนะ บางที จักรวาลเนี่ยรู้จักรู้ความคิดของเราก็ว่า ใช้คำนี้เลยเทียวแหละ โอ้ย กล้องมัน ใช้คำนี้เลยเทียวแหละ นะ จักรวาลรู้ความคิดของเรา <laughs> รุ่นใหญ่ท่านก็ทำไปแล้ว รุ่นเรา อ่า อะไรก็เรียกว่าอะไร จุด จุดเล็กๆนะคะ ก้าวเล็กๆ ก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่กล้านะคะ ก็เลยเราก็จะสตาร์ทมั่งนะคะ คุยกันกัน คุยกันกับอาจารย์พี่สมบัติไว้ว่า เอาเฉพาะ บุคคล ธรรมะบุคคลผู้เห็นสอดคล้องกันเนี่ยค่ะ คล้องใจกันไปนะคะ เพื่ออย่าง ปณิธานลงสู่โลกนะคะ น้ำก็จะในห้องนี้น้ำก็จะมีรายชื่อมาแล้วสักกี่ท่านดี แต่ละท่านนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไร คุมพื้นที่นะ อย่างตอนนี้นะคะ อาจารย์ตะวันฉายนะคะ บูรณะ บูรณะวัดนะคะ ทั่วภาคอีสานเลยมั้ง ใช่ไหม <laughs> ทำบารมี อาจารย์พ่อก็คุมภาคใต้ สามชายแดนภาคใต้ใช่ไหม อ่า ส่วนอาจารย์ หลวงพ่อพิทักษ์อยู่เชียงใหม่ หลวงพ่อพิทักษ์อยู่เชียงใหม่ก็อย่างปณิธานนะ จับมือกันระหว่างเวิ้งนั้นนะ วัดพระสิงห์ วัดศรีสุพรรณ วัดเจดีย์หลวง โอ้โห ยิ่งใหญ่นะเนี่ย วัดสวนดอกนะ วัดเจ็ดยอด อะไร ก็หลายวัดอยู่นะ วัดเจ้าคณะ วัดเจ้าคณะจังหวัดนะคะ วัดอะไร สิ่งเล็กๆนะคะ ที่เราภาคเพียรนะคะ เราจะไม่หยุดเนาะ สักระยะหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะจะรีดรายชื่อออกมาแล้วก็ทำเป็นบัญชีขับเคลื่อนเนาะ คนละห้าบาทสิบบาท คนละร้อยสองร้อยใครมีกำลังมากคนนั้นก็สนับสนุนเยอะหน่อยสำหรับอ่า อ่าสำหรับท่านอ่า ผู้ที่เคลื่อนไหวนะคะ ค่าน้ำมงน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะ เชื่อมสาร ไปเชื่อมสายสัมพันธ์ เชื่อมสาร ระหว่างวัดแล้วก็ อืม เออเขาเรียกว่าอะไร ทุกวัดในแต่ละภาคอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนังสือน่าจะมาที่ทางภาคอีสานนะคะภาคอีสานน้ำก็จะขยับไปไปพบกับ อืมอะไรคะฝ่ายปกครองในแต่ละเขตในแต่ละเขตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รังสรรค์หารือระดมสมองเพื่อให้เส้นสมองนี่มันเกิดเอ่อ เกิดการยก ระดับนะคะหรือเกิดการวิวัฒนาการอย่างเงี้ยนะคะความคิด นะคะ ก็จะมาสื่อสารให้ทราบ นะคะ ประมาณนี้นะคะในในเอ่อในเอ่อ เรียกว่าอะไรโอกาสเหมาะๆแบบเนี้ย <laughs> ส่งสัญญาณนะคะก็จะมีเรื่องวิปัสสนานานาชาติวิปัสสนาสากลใช่ไหมคะเพื่อเฟ้นหาวิปัสสนาจารย์เจเนอเรชันรุ่นใหม่แล้วก็มีเรื่องของ การที่เราจะมีแหล่งมีมีแหล่งนะคะมีพิมพ์ผลิตอยู่ใกล้ๆบ้านน้ำห่างไปสองกิโลเองมั้ง ผลิตทำมาจากผลิตโดยพระนะคะชื่อวัดเอ่อชื่ออาจารย์สมพรวัดพระพุทธบาทเขาน้อยนะคะ ท่านก็มีแม่พิมพ์ท่านก็พิมพ์ออกมาทีนี้ก็ไปคุยกับท่านบอกว่าถ้าวัดไหนอยากจะได้อย่างเงี้ยท่านก็บอกว่ามาเอาไปเลยโมทนาบุญกับโยมด้วยนะเนี่ยแต่ว่าเรานะด้วยความที่ท่านอย่างนั้นเราก็เหมือนกับว่าเออช่วยค่าปูนค่าแรงท่านเราก็มีเท่าไหร่เราก็ไปเหมือนกับไปเออเขาเรียกว่าอะไรไปบูชาเอาแล้วทีนี้ก็จะไปร่วมไปถวายไปถวายที่ เปิดศักราชแรกเลยเราจะได้ไปที่มุกดาหารนะคะวัด วัดถ้ำหลวงปู่เสานะคะพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์อนุชิต ท่านมีบุคลิกหน้าตาคล้ายๆหลวงปู่เสาเราก็เกิดไม่ทันแต่เราก็เห็นรูปภาพหลวงปู่เสาเนาะ นะเป็นปฐมฤกษ์หลังปีใหม่ไทยก็คือหลังสงกรานต์นี้นะคะท่านไหนไม่ลำบากไม่เดือดร้อนเราก็มารังสรรค์สร้างบารมีกันนะคะร่วมกันนะคะ เป็นกุศลราศีร่วมกันในห้องปรมัตถอรหันต์นี้จะค่อยๆแจ้งรายละเอียดมาเพื่อให้ทราบโดยความพร้อมเพรียงกันนะคะด้วยความเคารพค่ะกราบขอบพระคุณและสวัสดี